นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ พาหุงสหัสสมปิเนมิตสาวุทันตังคลีเมขรังอุทิตโครัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยชิตสาภลาติงโครัมปนาลวกมากมถาทยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขจวรังอติมาตภูตังทาวาคิจากกมสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตคากมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาตมุตรังอิวคาภินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิติงปุตเตนะเถระภุชเกนะธมาปยันโตอิโตปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุคาอติติภุชเกนะสุทาทหาทังพระมังวิสุทธิชุติเม ธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานรพันตาเทปทาขิเน
ภวตุ
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต